5 อันดับการตายแบบโง่ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปกัน อันดับที่ 1 ระเบิด โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไปเล่นอะไรให้ดูนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะมาเหยียบดูครับ ทุกคนดูนะครับ นี่ อันดับ 2 ตกจากที่สูง
อ๋อ วันนี้เฮาจะไปแน่ดีนี่ ตอนนี้เฮาก็โละแอ่วอยู่ ตอนนี้เฮาก็โละบ่ปะแต่ โอ้ ไก่น้อย ผ่อไก่น้อยหมู่นั้นหนู จ้างมันเต๊อะ เดี๋ยวเฮาจะ วันนี้เฮาขึ้นเฮียนก่อนเนาะ โอ้ เฮาอยู่แน่นี่ เฮากึ๊ดหยังออกละ แอะ แอะ
อันดับ 3 ตายย้อนตกแกนโลก
โอเค วันนี้เฮาสิไปแน่ดีนี่ โอเค อีสานพ่องเมียงพ่องนะ โอเค ไปเลย โอเค เดี๋ยวเฮาจะไปโละแอ่ว ตอนนี้ โอ๊ย ต่อไป อันดับ 4 ตกลาวาตาย โอเค ต๋อนนี้เฮากะจะไปโละแอ่วจะเก่านะครับ ต๋อนนี้เฮากะไปเขวนะครับ โอเค เอ้า ผมมาว่ายน้ำเล่นนะครับ พอ อันดับ 5 ตายย้อนทรายทับตาย โอเค วันนี้ทุกคนหันไดมอนด์ก่อครับ วันนี้ผมจะมาโละขุดไดมอนด์ ถ้าทุกคนหันหื้อกดไลค์นะครับ โอเค เข้าใจ๋ก่อครับ ไปละ ไดมอนด์มันเซาะยาก ไปแจ๊เซาะตังใดก็บ่ปะมันเนี่ย เฮ้ย ฮันโนกว่าหาจะโละปะ ไป เดี๋ยวเฮาจะไปขุดกั๋นเลย ท่านผู้ชมหันก่อครับ นี่นะครับ ไดมอนด์อยู่บนอันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเฮาจะไปขุดเลยนะครับ ขุด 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 เฮ้ย ตายย้อนทราย ฮ่า